ก็ไปเลยก็แล้ว
หนูร้องไห้ทำไม
ไอ้ของฉัน
โอ้เป็นอะไรครับ เป็นตุ๊ดดูการ์ตูนเหรอ
ก็โดน ของ
โอ้แล้วอะไรตายอ่ะไม่ตู้ร้องไห้อ่ะลูก เออแมวตายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แมวตายแล้วไม่ตู้ร้องไห้ไม่ตู้สงสารเหรอครับ ฮะ โอ้ไม่ต้องร้องไห้นะ มันเป็นแค่การ์ตูนหนูไม่ต้องร้องไห้นะครับ โอเคไหมครับ
ต้องร้อง ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เออไม่ต้องร้องนะ รู้ใช่ไหม ไม่ร้องไห้แล้วนะ โอเคไหม ไม่ต้องร้องแล้วนะครับ โอเคไหมครับ
อุ้ย